ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ อ่าที่ได้ยินเสียงสวดอยู่นี้ก็คือ เสียงสวด จากพระพระสงฆ์ซึ่งท่านเดินทางมาจากที่อื่นนะครับผมจะให้ชม วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว นะ ครับ นี่ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ สวยงาม ด้วยเมฆหมอกครับ ก็ให้ดูอีกด้านของวัด หอมครับ ทางด้านนี้เหมือนจะปิดไปแล้ว
而家你喺入邊啊？可以嚟攞啊，接頭。
อันนี้เหมือนทางเข้าทางออกไม่แน่ใจ อุ้ยให้ถอดรองเท้า นะฮะ อันนี้ ยังพอยังพอชมได้อยู่ครับก็ผมก็มาสายอยู่หน่อยๆผมก็จะให้ชมบรรยากาศเลย วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ สวยงาม ก็มาวันธรรมดาก็โชคดีอย่างหนึ่งครับคนไม่มีแล้วก็เป็นเวลา ที่นักท่องเที่ยวไม่ไม่ออกมาอันนี้เสียงพระสวดนี้คือเสียงพระสงฆ์ต่างประเทศแล้วนะครับ ส่วนนั้นนี้ก็ยังเปิดอยู่ ผมว่าจะมีแต่เสียง คนต่างประเทศพูด อันดีเลยวิวตรงนี้สวยงามมาก นี่ก็คือ พระเจ้าห้าพระองค์ที่ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วพระธาตุ เจ้าห้าพระองค์ สวยงามมาก สำหรับข้างบนผมก็คงจะมาขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นไปก็มองไม่เห็นองค์พระธาตุ แล้วก็ อาจจะถ่าย ให้ชมรอบๆบริเวณ กับความสวยงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี่ก็คือพระเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์ครับ เสียงสวดอยู่นี้ ผ้าฝั่งก็เป็นพระจากพระมอญครับ พระมอญ แล้วก็อาคันตุกะจากหลายประเทศเหมือนกัน ผมถามแล้วครับว่า เห็นท่านไปเที่ยวทางเขาค้อก็เลยถาม เนี่ย สวยงามครับ ให้ชมรอบๆบริเวณ อันนี้ส่วนข้างล่างผมก็อาจจะไม่ลงไปครับ ก็ก็ มองจากส่วนนี้ก็สวยงามแล้วครับ ก็คือ ส่วนทำไว้เป็นน้ำตก สำหรับวิว ทางโน้นไปหล่มสักกับถนนสวยอะ ทางโน้นเห็นเขาบอกปิดเห็นคนก็ยังเดินอยู่นะครับ ก็ยังไม่ปิด ผมไม่แน่ใจว่ายังเข้าได้อยู่ สำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เห็นคนเดินอยู่ครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าปิดไม่ปิด เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆบริเวณ แต่ข้างบนผมคงไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่า ขึ้นไปก็มองได้แค่เห็นวิวไม่เห็นองค์พระธาตุ ได้หมด นี่ผมจะไปด้านโน้นเผื่อเผื่อเข้าได้ก็จะเข้าครับ ถ้าเข้าไม่ได้ผมก็ยังจะไม่เข้า เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าปิดหกโมงทางโน้นเห็นนักท่องเที่ยวก็ยังเข้าอยู่ มีคนที่มาเดี๋ยวผมจะลองไปดูด้านโน้นดูนะครับว่าไปได้หรือไม่ ครับ